ครับ COMICSMENTARY นะครับ EP นี้เราจะมาดู Superboy เล่มที่ 1 นะครับ ซึ่งจะตีพิมพ์ในช่วงปี 94 นะครับ เป็นช่วงที่เป็น Superboy ที่เกิดมาในช่วงของตัว Death of Superman นะครับ ก็จริงๆแล้วในส่วนตัวเนี่ยเป็น Superboy ในลุคที่ผมชอบที่สุดละ นี่ส่วนตัวเลยนะ ก็ดูเป็น bad boy ดีนะครับ ก็ไม่เชิงเป็น Superman ขนาดนั้นนะฮะ Superboy เนี่ย บางทีเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นชุดของซูเปอร์แมนเลยนะฮะ บาง image แล้วก็ บางครั้งอย่างคอนเนอร์เคนเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น ใส่เสื้อยืดสีดำลายซูเปอร์แมนซึ่งผมไม่ค่อยชอบลุคนั้นเท่าไหร่นะส่วนตัวผมชอบลุคนี้ที่สุดละ ก็ในช่วงปี 90 นะสังเกตว่าลายเส้นของเขานะครับก็จะเป็นแบบ กล้ามเนื้อชัดๆอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็ทรงผมก็จะเป็นประมาณเนี้ย เราจะดูออกเลยนะครับว่า เล่มไหนในปีตีพิมพ์ในปี 90 นะอย่างหน้าจะมีเหลี่ยมชัดค่อนข้างชัดนะฮะ โดยที่ Superboy เนี่ยก็จะประจำการอยู่ใน Hawaii นะครับ นี่ก็เป็นโฆษณาของทาง Nintendo ครับ ปี 90 เนี่ยนอกจากจะเป็น ยุคที่ comics เราดูชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็จะมีที่ชัดเจนอย่างหนึ่งคือการแข่งขันของค่ายเกมนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นพวก Nintendo พวก Sega อยู่ตลอดเวลา เนี่ย ก็จะเป็น Game Boy แล้วก็ออก Sega Genesis นะช่วงนั้น จะแข่งกันอยู่แค่นี้ฮะในช่วงนั้นนะภาพใครสวยกว่า เสียงใครดีกว่าอะไรประมาณนี้ฮะช่วงนั้นแข่งกันมันนะฮะ เพิ่งเป็นตลาด mainstream ฮะ ของค่าย Atari ก็ลดอิทธิพลลงไปเยอะครับ นี่สังเกตมันจะมี กิมมิคเล็กๆน้อยๆมีคนทิ้งเสื้อยืดซูเปอร์แมน เหมือนขายของให้แอบขายของเป็น tie-in นะฮะ อย่างเป็นจานร่อนเลยนะ ชอบการดีไซน์สมัยนั้นนะฮะมันดูสวยดีแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ว่า comics เนี่ยออกมาเยอะเกินไปฮะจนทำให้ ราคา comics ในช่วงปี 90 เนี่ยมันไม่ได้ สูงเท่าที่ควรนะทั้งที่ ถ้านับ ตาม สิ่งที่ควรจะเป็นอย่างที่มี key issue หรือว่า เป็น ช่วง ที่มันเกิดเหตุการณ์ ที่มันจะมีส่งผลต่อในวงการ comics นะฮะ มันควรจะมีราคามากกว่านั้นแต่ว่าเพราะว่า มันดันมีจำนวนการพิมพ์ที่เยอะจนเกินไปฮะทำให้ มูลค่าของ comics ที่ออกยุค 90 นะฮะมันเลยไม่ค่อยมีราคา ขนาดนั้นนะครับ เป็นกลไกตลาดนะครับ นี่ก็เป็นโฆษณาเกมนะของค่าย Sega Genesis เครื่อง Genesis นี้ก็จะเป็นเครื่องที่ออกมาใน รุ่นเดียวกันกับตัว Nintendo Entertainment System นะครับ แต่ว่าในช่วงปี 90 ก็เริ่มมี Super Nintendo แล้วล่ะครับ ของเหตุการณ์มันเกิดฮาวายก็จะเป็นแบบ ผมว่าเรื่องมันจะ soft กับซูเปอร์แมน โดยปกติพอสมควรนะ เหมือนว่าลดลงมาให้เด็กอ่านนะครับ เด็กที่ว่านี่หมายถึงเด็กวัยรุ่นนะครับ ก็มันก็จะไม่ค่อย เรียกว่าอะไร ไม่ค่อยซีเรียสมาก ออกแนวเหมือน Teen Titans แต่ว่า ตัวของ Superboy เองเนี่ยไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะฮะ ก็โดนตัดจบไปไม่กี่เล่ม Perspective มาค่อนข้างสวยนะฮะ เอกลักษณ์ของยุค 90 การตีพิมพ์ผมว่าคุณภาพสีอะไรอย่างเงี้ยดีนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย comics ยุค 90 เนี่ยอยู่ในสภาพดีค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องราคาเนี่ย เก็บได้ก็ ถ้าชอบก็เก็บได้นะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะผมว่า ไม่ใช่ว่าหมดอนาคตแล้วไม่เก็บเลยมันก็ไม่ใช่ฮะ ผมเองก็มียุค 90 เยอะพอสมควรนะ จริงเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยมีอะไร มีตัวร้ายโผล่มาก็โดนซ้อมโดนซ้อมมาตามสไตล์เรื่องซูเปอร์แมน อย่างที่ผมบอกมันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้มันจะมีนิดหนึ่งนะฮะ อย่างเงี้ยผมชอบนะ เหมือนกับว่า จะเป็นคริปโตมาไนท์ก็ใช่ จะเป็นแบบเหมือน พลังแหวนเขียวของ Green Lantern ก็ใช่นะ เหมือนตีเรื่องมาดูสวยดี น่าสนใจไม่ใช่สวยดี น่าสนใจดี แล้วก็นี่มีโฆษณานะฮะ ของ Elseworld ช่วงที่ไม่ใช่ช่วง เป็นเนื้อเรื่องสมมุติว่าถ้าแบทแมนได้แหวนของ Green Lantern นะ น่าสนใจดี แต่ผมก็ไม่เคยอ่านกันนะ ใครมีอะไรยังไงแนะนำผมได้นะครับ อันนี้โฆษณาเกม RoboCop นะฮะ ก็ EP นี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ